สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วกับอั้มน้อย Unbox เฮ้ยหายไปนานมากกับช่วงนี้นะคะทุกคนสำหรับคนที่แบบแต่งหน้าบ่อยๆแล้วแบบว่ามันเยินมากๆแล้วสำหรับแปรงแต่งหน้าเราปกติต้องบอกก่อนเลยว่า ใช้มือล้างแปรงก็คือแบบว่าเอามือเนี่ยเอาแปรงเนี่ยแล้วก็วนๆกับมือกับมืออย่างนี้นะคะ ทุกคนซึ่งเอาจริงกว่าจะล้างเสร็จก็คือชามือมือก็คือเปื่อยไปหมดนะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้อ้ำก็เลยแบบเฮ้ยหรือว่าเราอะจะลองดูแบบเครื่องล้างแปรงอะไรต่างๆ หรือเปล่า ซึ่งวันนี้น้องมาอยู่กับเราแล้วค่ะ เครื่องล้างแปรงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอ้ำจะเปิดให้ดูเลยนะฮะ แอบแกะแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่แกะข้างในนี่นะคะ ทุกคนชาดา นี่คือวันนี้แบบแต่งหน้าแบบต้อนรับวาเลนไทน์เวอร์พอเปิดเข้ามาก็จะเป็นใบขอบคุณต่อมานะคะ เราก็จะมาดูที่ตัวนี้ของเราดีค่ะคือตื่นเต้นมากๆนะคะ ทุกคนสำหรับงานนี้ เพราะว่าล้างแปรงกับมือไม่เป็นแล้วต่อไปนี้ นี่นะคะ ทุกคนห่อมาดีมากหล่อนห่อมาดีมากคนนี้กล่องก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวแกะ bubble ก่อนเลย ตัวนี้นะคะ ทุกคนเป็นเครื่องล้างแปรงนะคะ ทุกคนซึ่งอ้ำอ่ะซื้อในราคาโปรด้วยค่ะ ทุกคนเอาจริงปะแบรนด์เนี้ยคือผู้หญิงผู้หญิงนะสีชมพูเข้ากับลุควาเลนไทน์ไง วิธีการใช้เทคนิคต่างๆ การล้างต่างๆ เราล้างถูกไหมอะไรต่างๆ แล้วก็ดูตามวิธีนี้ได้เลยนะคะ อ้ำซื้อมาในราคาโปรโมชั่นนะคะ ทุกคนจากปกติตัวนี้เขาเขียนข้างกล่องไว้ว่า 1,990 บาทนะคะ อ้ำซื้อมาในราคา 990 เองแก คือถูกมาก เปิดมาก็จะเป็นวิธีการใช้นะคะ
นำถ่าน AA AAA จำนวน2ก้อนใส่ที่ด้ามจับแปรงแต่งหน้านำข้อต่อสวมด้าใส่ด้านบนของจับแปรงแต่งหน้าและเลือกข้อต่อแต่งหน้าไซส์ที่พอดีกับขนาดแปรงแต่งหน้าสวมเข้ากับด้ามจับแปรงนำน้ำเปล่าใส่โถที่ล้างแปรงและหยดน้ำยาล้างแปรงแต่งหน้าลงในโถนำแปรงแต่งหน้าจุ่มลงไปในโถพร้อมกดปุ่มเปิด
ไปหาถ่านใส่มาแล้วค่ะทุกคนคือไอตัวเนี้ยก็จะเป็นอ๋อที่เราใส่แล้วก็ต้องหมุนลงไปแบบนี้โอเคเลิศคืออ้ำมาให้ความสำคัญกับการล้างแปรงมากๆนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวอะทุกคนถ้าแปรงมันหมักหมมความสกปรกอะคือสิวเรามาแน่แกเอ้ยฉันก็เลยแบบต้องให้ความสำคัญนะคะ พยายามแกะเบาๆที่สุด เพราะกลัวน้องขาดอ่ะอันนี้เป็นด้ามที่เสียบกับแปรงนะเรามาดูกันว่าแปรงไหนเนี่ยมันเข้ากับอะไรบ้างนะคะอ้ำล้างแปรงนี้ก่อนละกันค่ะทุกคน แปรงตัวนี้อันนี้เป็นแปรงแป้งนะคะ ทุกคนที่มันเหนอะมาก แล้วก็จะมาหาด้ามที่มันเหมาะกับไอตัวนี้นะ ก็คือเขาให้มาทั้งหมด8แบบนะ ฉันเจอคู่แล้วทุกคนนี่ อันนี้คือ ไซส์นี้นะคะ ทุกคนจะใส่เข้าไปแบบนี้แล้วก็ อันนั้นดันให้มันแน่นพอดีนะ แล้วต่อมาก็จะเอาไอ้ด้ามเนี้ยที่มันเป็นพลาสติกแข็งอย่างนี้นะคะ ทุกคนเขาให้มาทั้งหมด2ชิ้นนะเราก็เลยจะต้องเอาอันนี้ใส่เข้าไปแบบนี้ เพื่อให้มันยึดติดกับซิลิโคนนะ ก็คือเราก็ดันอันนี้เข้าไปแต่ว่าไม่ต้องดันแรงมากให้มันแบบพออยู่แล้ว ต่อมานี้ก็เราก็จะทำแบบนี้ เหมือนเจียวไข่อะอย่างนี้นะ แล้วก็เอาน้ำมาใส่ลงไปในนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าวันนี้น้ำที่อ้ำจะใช้นะคะ ก็จะเป็น cleansing ที่อ้ำเอาไว้เช็ดหน้าเนาะเทลงไปอย่างนี้ อย่างนี้นะคะทุกคนนิดนึง แล้วก็เริ่มเลยมาดูกันว่าน้องจะยังไงไหมกดค่ะ อุ้ย อุ้ย เนี่ยค่ะทุกคน อุ้ย น้องเริ่มแรงอ่ะแล้วก็ นี่แล้วก็หมุนเอาขึ้นมาจากน้ำแล้วก็หมุนอีกรอบนึงให้น้องมันสะบัดน้ำแล้วน้ำข้างในก็จะหมุนนะแกเข้าใจปะอุ้ย สะอาดแล้วดูดิน้ำในนี้ก็จะเป็นสีอ่ะทุกคนในนี้ก็จะเป็นสีอุ้ย ปังมากเนี่ยทุกคนแห้งแล้วก็คือแบบมันหมาดหมาดอ่ะเข้าใจปะหมาดกว่าเราตากถ้าเกิดว่าเราเอาไปตากแล้วเนี่ยก็คือมันจะทำให้แปรงของเราแห้งเร็วขึ้นเนาะเพราะว่าเราสะบัดจนแปรงตรงเนี้ยมันหมาดแล้วค่ะทุกคนถ้าเราจะเปลี่ยนใช่ไหมเราก็แบบดึงออกอย่างนี้ดึงอย่างนี้ได้เลยเพราะว่ามันเป็นซิลิโคนนะคะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะคงจะขาดจะพังเนาะมาแล้วที่สำคัญนะคะเขามีไอตัวนี้มาให้ด้วยค่ะอันนี้จะเป็นพลาสติกแข็งๆนะคะทุกคนเราสามารถเอาไอตัวนี้ค่ะมาพักไว้ได้แล้วก็เสียบไปนะคะเสียบไปและไอส่วนตัวนี้นะคะทุกคนที่มันเป็นแบบพลาสติกแข็งกับซิลิโคนที่มันติดกันอ่ะอ้ำไปถามทางแบรนด์ว่าเฮ้ยพี่คือมันแบบดึงยากมากๆคือเราสามารถแบบดึงออกได้เลยหรอแบบทั้งๆที่ไม่ต้องกลัวพังอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าดึงออกได้เลยค่ะเพราะว่าวัสดุที่ทำมาเนี่ยคือแข็งแรงมากๆค่ะทุกคนเนี่ยเห็นปะ อย่างนี้ค่ะคุณน่ารักมากจุกจิกฟุตฟีดโฟไฟไปหมดต่อมาเดี๋ยวเราจะไปล้างอันแปรงเลยกันค่ะทุกคน คือมันทำให้เราแบบสะดวกสบายเพิ่มขึ้นมากๆเลยค่ะทุกคนคือไอ้ข้อดีของตัวนี้นะคะทุกคนคือ1เนี่ยเราอะประหยัดเวลาไปได้มากเลยค่ะ2เนี่ยคือการล้างเนี่ยมันสะอาดกว่าเราล้างเองอยู่แล้วค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่แบบว่าสามารถหมุนแล้วก็สามารถแบบทำปั่นแล้วก็ให้แห้งได้เลยตรงนั้นและที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้เลอะเทอะอะไรเลยค่ะทุกคนเนี่ยใครอยากได้โปรแบบเดียวกับอ้ำนะคะทุกคนก็กดลิงก์ข้างล่างนี้นะคะไปสั่งซื้อโดยตรงได้เลยเพราะตอนนี้เขายังมีโปรอยู่เรื่อยๆเลยค่ะคืออ้ำได้ราคาน้องตัวนี้มาในราคา990 บาทนะคะทุกคนปกติเขาขายกันที่ 1,990 เนาะก็รู้สึกว่าอุ๊ยได้แบบลดไปตั้ง1,000คือตั้งเยอะอะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอยากให้อ้ำมา unbox อะไรเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้อ้ำด้วยเมนมาได้นะว่าอยากให้อ้ำรีวิวหรือ unbox อะไรอีกนะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย เนี่ยอุ้ยคือมันหมุนแรงมากแกเนี่ยอีกเนี้ย เสี่ยวปะแม่